สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ วันนี้นะฮะวันที่ สิบ นะครับ มิถุนายนนะครับ เอ่อเราจะมี Community Day นะครับกิจกรรม Community Day ในวันนี้นะครับ กิจกรรม Community Day ในวันนี้นะครับก็จะเป็น Community Day ของน้อง Axew นี่นะฮะน้องตัวน้อยๆเนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนมังกร นะครับมีทั้งหมดสามร่างนะครับโดยกิจกรรมจะเริ่มวันนี้สองโมงบ่ายสองโมงนะครับ จนถึงห้าโมงเย็น นะฮะบ่ายสองโมงจนถึงห้าโมงเย็นเนี่ย นะครับ จะปล่อยน้อง Axew ออกมาให้จับกันเยอะเลยนะครับออกมาให้จับกันแบบเยอะๆเลยนะครับ แล้วก็ลุ้น shiny ด้วยนะครับวันนี้ rate shiny ก็จะ มีโอกาสนะฮะจับแล้วก็ได้ shiny นะครับส่วนจะได้มากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับจำนวนการจับของแต่ละคน นะครับไม่ใช่จับสิบตัวแล้วบอกไม่ได้ shiny เลย นะครับ อ่ะมาดูกันบ้างวันนี้จะมีอะไรอีกนะครับก็น้ำหอมนะฮะ น้ำหอมนี่ จะอยู่ได้สามชั่วโมงนะครับนี่นะฮะน้ำหอมอยู่ได้สามชั่วโมง นะครับ แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี สามเท่าจากการจับนะฮะโปเกมอน ได้ candy สองเท่าจากการจับโปเกมอน นะฮะ ได้ candy เอ็กซ์ แอล สองเท่านะจากการจับโปเกมอนเช่นกัน แล้วก็ถ่ายรูปโปเกมอนห้าครั้งก็จะมีน้อง Axew ออกมาห้าตัวสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเสา นะครับ แล้วก็ หลังจากห้าโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับหลังจากห้าโมงจนถึงสี่ทุ่มนะครับ คุณสามารถตียิมนะครับ จะเป็นบอสสี่ดาวนะครับจะเป็นร่างที่สองของเขานะครับ ตีชนะปุ๊บนะครับ ในระยะสามร้อยเมตรจากยิมนะครับจะมีน้อง Axew เกิดอีกสามสิบนาที นะครับ ตึดตึด เสร็จแล้วก็วันนี้นะฮะจะมี Special Move นะฮะให้กับร่างที่สองไอ้ร่างที่สามของเขาด้วย นะครับ จะมี Special Move นะครับ อ่าเป็นท่ามังกรนะฮะชื่อ Breaking Sweep น่าจะเป็นท่าที่ดี นะครับ สำหรับผมคิดว่าน่าจะเป็นท่าที่ดีนะฮะ ก็เก็บสะสมไว้ด้วยนะครับ การได้ท่าพิเศษจะต้องพัฒนาร่างนะฮะจากร่างที่สองมาเป็นร่างที่สามเท่านั้น นะครับ คือจริงๆ ถ้าใครไม่เคยมีร่างที่สองก็พัฒนาจากร่างที่หนึ่ง สอง แล้วก็มาสามนะครับ แล้วก็ยังมีตั๋วนะครับ ตั๋วบัตรสีชมพูนะครับ สิบเก้า บาทนะฮะให้ซื้อสามารถซื้อได้ครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเล่นมากนักนะครับ ก็ซื้อตั๋วเอา ก็ตั๋วส่วนใหญ่ก็จะได้น้ำหอมได้อะไรอะเรดาร์ที่เอาไปจับนะฮะคลิปอาโลเซล่าอาลอเซล่าแล้วก็คลิปเออนั่นแหละ แล้วก็มีน้ำหอม มีให้จับตั้งแต่ร่างที่หนึ่งยันร่างที่สามอะไรประมาณนี้นะครับสิบเก้าบาทซื้อๆเถอะนะครับ แล้วการพัฒนาร่างนะครับ การพัฒนาร่างเพื่อเอาท่าเนี่ย การพัฒนาร่างเพื่อเอาท่าเนี่ยนะครับทำได้ตั้งแต่สองโมงจนถึงห้าโมงเย็นเลยนะ เอ้ยสองโมงนะฮะไปจนถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ อ่า ก็คือจากเดิมเนี่ยสองโมงจนถึงห้าโมงเย็นเนี่ยจะปล่อย Axew ออกมานะครับหลังจากนั้นจนถึงสี่ทุ่มก็ยังสามารถพัฒนาร่างเพื่อเอาท่าต่อได้นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงสองโมงจนถึงห้าโมงเย็นผมแนะนำให้จับไปก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยหาตัวเพื่อพัฒนาท่านะครับ ก็จากร่างที่หนึ่งไปร่างที่สองใช้ยี่สิบห้า candy ครับ จากร่างที่สองไปร่างที่สามใช้หนึ่งร้อย candy ครับนะฮะก็หา candy กันด้วยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ค่อยมี แล้วก็สามารถเทรดพิเศษนะครับ ได้สองครั้งนะสำหรับวันนี้ คือปกติเทรดพิเศษจะได้ครั้งเดียวนะฮะเทรดพิเศษก็เทรดตัวที่ไม่มีเทรดตัวโปเกมอนในตำนานปกติได้วันละครั้ง แต่วันนี้จะได้สองครั้ง ไอ วี สำหรับ พี วี พี ถ้าเอาไปลงลีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็หา ศูนย์ สิบสี่ สิบสาม นะฮะ ถ้าเอาไปลงลีก สองพันห้าร้อย ก็ หนึ่ง สิบห้า สิบห้า นะครับ ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนใครมีตัวร้อยก็นู่นเลยครับ ดันไปลีกบนสุดเลยนะครับ แล้ว Mega Evolution ครับ ก็พัฒนาร่างได้นะ แกะไฟฟ้านะครับลิซาดงลิซาดอน คือตัวที่เป็นธาตุมังกรพัฒนาร่างได้เลยนะครับ ก็จะได้พวกอะไรนะ candy นะฮะ เป็นโบนัสนะครับ เพิ่มเติม ก็ใครมีตัวไหนอยากพัฒนาร่างเป็น Mega ก็พัฒนาได้เลยนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตั๋ว สิบเก้า บาทกันบ้างนะครับ ตั๋ว สิบเก้า บาทว่า อ่า ได้อะไรบ้างนะครับ ก็ตั๋ว สิบเก้า บาทซื้อแล้วไม่ต้องทำอะไรนะฮะ quest มันจะเด้งเข้าในช่อง Special Trade เอ่อ Special Research ให้นะครับ อ่า step ที่หนึ่งครับ โยนบอลเข้า night นะ ห้าครั้งจะได้บอลแดง จับ Axew สิบห้า ตัวจะได้ Axew นะครับ เพิ่มพลังโปเกมอนสิบครั้งจะได้ candy ของ Axew ยี่สิบ เม็ดนะครับโอ้โหเยอะเหมือนกัน reward ใหญ่จะได้ Stardust สามพัน ได้จับ Axew แล้วก็ได้น้ำหอมนะครับนี่ก็คุ้มแล้วครับ step ที่สองครับ transfer โปเกมอนสิบตัวนะครับก็คือลบโปเกมอนสิบตัวแหละนะครับ ก็จะ ได้ Pinap Berry นะฮะสิบเม็ด จับ Axew สิบห้าตัวจะได้ Axew นะครับพัฒนาร่างสาม Axew นะครับสาม Axew สามตัว จะได้ Axew Candy สามสิบ เม็ดโอ้นี่ก็ห้าสิบเม็ดเข้าไปแล้วครับ reward จะได้ เอ็ก พี สี่พันห้าร้อย จับ Axew แล้วก็ได้ Star Piece หนึ่งอันนะครับ Star Piece ก็เอาไปเพิ่ม Stardust นะครับ แล้วก็ นี่ step ที่สามครับ โยนบอล เข้า Great นะแบบโค้ง สามครั้งไม่น่ายากหรอกครับจะได้ Great Ball สิบห้าลูก จับ Axew สิบห้าตัวจะได้ Axew นะครับพัฒนาร่าง Fraxure นะครับ จะได้ Axew Candy ห้าสิบเมตรโอ้นะฮะ สอง step สาม step ที่ผ่านมาก็ได้หนึ่งร้อย candy แล้วครับผม แล้วก็ได้ reward ใหญ่เป็น Stardust สี่พันห้าร้อย นะครับได้จับ เอ่อ Fraxure นะครับ แล้วก็จะได้เรดาร์นี่ที่เอาไปตีคลิปอลอเซล่านะครับ step ที่สี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ claim reward แล้วก็ Ultra Ball สิบห้าเม็ดนะฮะจับ Axew แล้วก็ได้นี่สับปะรดเงิน reward ใหญ่ก็ได้ เอ็ก พี ห้าพันห้าร้อย จับ Haxorus นะครับ แล้วก็ได้ Rare Candy อีกสามเม็ดนี่ก็ประมาณนี้ครับคุ้มยังไงก็ต้องซื้อ ส่วน shiny ก็ประมาณนี้ครับสีจะซีดๆหน่อยแล้วก็ร่างที่สามเท่นะเป็นสีดำส่วนร่างที่สองนี่มี ขีดเป็นสีฟ้านะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ <laughs> นะครับนี่ประมาณนี้นะครับอ่ะว่ากันไปครับ นะเดี๋ยวไปดูท่ากันก่อนนะฮะ ท่ากันก่อนว่าถ้าใครจะเอาไปใช้ พี วี พี ตีบอสตียิมเนี่ยนะฮะ ใช้ท่าอะไรนะครับ อ่ะทีนี้มาดูท่าของ Haxorus นะครับ Haxorus เป็นโปเกมอนมังกร pure นะครับมังกรล้วน จะแพ้ ท่ามังกรแพ้ท่า fairy และแพ้น้ำแข็ง นะฮะท่าน้ำแข็ง นะครับ ก็จะทนไฟฟ้านะครับทนอ่าทนไฟด้วยแล้วก็ทนพืชนะฮะ ทนน้ำโอ้นี่เอาไปจัดการได้หลายตัวอยู่นะครับ ช่วงนี้เจอเยอะอยู่นะครับ อ่า อ่าถ้าเอาไป พี วี พี ก่อนนะครับถ้าเอาไป พี วี พี นะฮะท่าแรกใช้ท่าเคาน์เตอร์นะฮะภาษาไทยชื่ออะไรโต้ตอบตอบโต้อะไรสักอย่างนะครับ ท่าที่ท่าชาร์จนะครับ ท่าชาร์จนะครับ ท่าชาร์จก็เลือกเป็น Breaking Swipe นะฮะท่าใหม่นะฮะเป็นท่ามังกรนะครับ แล้วก็อีกท่าหนึ่งถ้าจะเปิดก็คือ Night Slash นะครับสามารถเปิดท่าได้สองท่านะครับถ้าใครสงสัยว่าเปิดยังไง หลังจากคุณมีท่าแรกแล้วนะฮะ เลื่อนลงมานิดนึงฮะมันจะมีปุ่มให้เปิดท่านะครับ ถ้าใครจะเอาไปตีบอสตียิมนะฮะก็เลือกเป็น Dragon Tail กับ Breaking Swipe ละกัน นะครับ นะฮะไม่จำเป็นต้องเปิดสองท่านะฮะก็เอา Dragon Tail กับ Breaking Swipe ไปนะฮะตีมังกรอ่าเป็นท่ามังกรทั้งคู่ นะฮะ ก็เอาไปตีโปเกมอนอู้ได้หลายตัวเลยครับนะฮะ ก็เอาไปตีพวกไฟฟ้า นะฮะที่มีท่าไฟฟ้ามีท่าไฟท่าพืชแล้วก็ท่าน้ำนะครับ ก็วันนี้นะครับ เริ่มบ่ายสองโมงจนถึงห้าโมงเย็นนะฮะจะปล่อย Axew มาแล้วก็หลังจากนั้นจนถึงสี่ทุ่มสามารถพัฒนาร่างแล้วก็เทรดได้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับใครกดไลค์ขอให้ได้ shiny เยอะๆเลย นะครับใครเข้ามาดูแล้วไม่ได้กดไลค์ขอให้ได้ shiny น้อยหน่อยนึง <laughs> นะครับช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับกดไลค์หน่อยนะฮะคอมเมนต์เข้ามาได้ นะครับผมช่องเราจะได้มีคนดูเยอะๆนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ